ได้รับเลือกเป็นนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล แต่ปรากฏว่าเข้าดำรงตำแหน่งไม่ได้นะครับ เพราะอบต.เนี่ยพ้นสภาพเขามีการประกาศนะครับ ประกาศยกฐานะเป็นเทศบาล ถามว่าสามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้หรือไม่ เรามาดูแนวคำวินิจฉัยในเรื่องนี้กันนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยศาลปกครองเขาได้วินิจฉัยเอาไว้นะครับ เป็นเขาเทียบเคียงกับคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 249/2565 นะครับก็คือคดีพิพาทเกี่ยวกับความรับผิดอย่างอื่นของหน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ อันเกิดจากการใช้อำนาจตามกฎหมายตามมาตรา 9 วรรค 1 วงเล็บ 3 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง และวิธีพิจารณาคดีปกครอง พ.ศ. 2542 ที่อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครองนะครับ กรณีก็คือนายชมนะครับเป็นนามสมมุตินะครับ ขณะที่ได้รับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเฉไฉและพวกอีก 13 คน ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาอบต.เฉไฉตามประกาศผลการเลือกตั้งลงวันที่ 12 พฤศจิกายน 2556 แต่น่าเสียดายนะครับ น่าเสียดาย นายชมและพวกไม่อาจเข้าดำรงตำแหน่งได้ เนื่องจากว่าอบต.เฉไฉได้พ้นจากสภาพแห่งองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ แล้วก็เปลี่ยนฐานะเป็นเทศบาลไปตั้งแต่ 4 พฤศจิกายน 2556 นะครับ เป็นไปตามประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นเทศบาล ลงวันที่ 4 พฤศจิกายน 2556 นะครับ นายชมและพวกเห็นว่าการออกประกาศดังกล่าวนั้นทำให้ตนเองเนี่ยไม่ได้รับการประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง และต้องเสียค่าใช้จ่ายในการสมัครและการหาเสียงเลือกตั้ง ถามว่ากรณีแบบนี้เนี่ยสามารถฟ้องศาลปกครองได้ไหมนะครับ และจะได้รับการชดใช้ค่าเสียหายหรือไม่นะครับ ซึ่งศาลปกครองก็รับเอามาพิจารณานะครับว่านายชมเนี่ยได้รับเลือกตั้งเป็นนายกอบต.นะครับ และผู้ฟ้องคดีที่ 2 ถึงผู้ฟ้องคดีที่ 14เนี่ยได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาอบต.ตามประกาศผลการเลือกตั้งลงวันที่ 12 พฤศจิกายน 2556 แต่ไม่อาจเข้าดำรงตำแหน่งได้ เนื่องจากว่าองค์การบริหารส่วนตำบลได้พ้นจากสภาพแห่งองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วก็เปลี่ยนเป็นเทศบาล ตั้งแต่ 4 พฤศจิกายน 56 ตามประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องการดำเนินการขอจัดตั้งเปลี่ยนแปลงฐานะจากอบต.เป็นเทศบาล เป็นไปตามรูปแบบขั้นตอน หรือว่าวิธีการอันเป็นสาระสำคัญที่กำหนดเอาไว้แล้วนะครับ ทีนี้เมื่อผู้ฟ้องคดีทั้ง 4 ได้เสียค่าใช้จ่ายในการสมัครรับเลือกตั้งดังกล่าวไปแล้ว จึงเป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนหรือว่าเสียหายนะครับ ดังนั้นกระทรวงมหาดไทยในฐานะหน่วยงานต้นสังกัดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจึงต้องรับผิดโดยปราศจาก จึงต้องรับผิดโดยปราศจากความผิด ก็คือ กรณีนี้เป็นคดี พิพาทเกี่ยวกับความผิดอย่างอื่นของหน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ อันเกิดจากการใช้อำนาจตามกฎหมายตามมาตรา 9 วรรค 1 วงเล็บ 3 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง และวิธีพิจารณาคดีปกครอง พ.ศ. 2542 กระทรวงมหาดไทยจึงต้องเยียวยานะครับ กระทรวงมหาดไทยต้องเยียวยาความเสียหายให้แก่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 14 ตามความเหมาะสมและเป็นธรรม ซึ่งศาลปกครองมีอำนาจกำหนดคำบังคับให้กระทรวงมหาดไทยชดใช้ให้แก่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 14 พร้อมดอกเบี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้กระทรวงมหาดไทยจะต้องเยียวยาความเสียหายที่เขา เสียค่าใช้จ่ายต่างๆไปนั่นเองนะครับ